พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะ เบิ่งเด็กติล่ะนี่เด็กดื้อนะฮะพัดลมก็เปิดให้หมา แม่ก็หนาวหนาวหิมะก็ตกหลังบ้านน่ะ อืม ดูดูดูหมา ดูสินานแน่ ดูหมานอน ส่วนไอ้เจ้าแมว เมื่อวานนี่เต็ม เต็มไอ้นี่เลย เต็มเชลฟ์เลยเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวก็ตีกันได้มันนะ สุกหัวกันยุ้มหัวกันนะ เขาก็เล่นกันนะนะ ยุ้มผ่าม่านดึงแซวสะ โอ้ยพี่น้อง เลี้ยงเด็กหน่อยมื้อนี้นี่เมื่อยคักทีเดียว ปากนี่ไม่ได้อยู่เฉยๆ เดี๋ยวไอ้แจ๊ค เดี๋ยวไอ้จอด เดี๋ยวไอ้เหมียว ฮะ ใครเป็นเพื่อนแม่ ใครเป็นเพื่อนแม่ แต่ว่าก็ดีดอกพี่น้อง พอได้หมู่เว้าเนาะ อืม พอได้เป็นหมู่เว้า ชาลี ตายแล้วมากๆเห็นมั้ย อืม หนาวหนาวพี่น้อง ข้างนอกก็ขาวจานพานอยู่ หิมะขาวจานพานอยู่ข้างนอก มันก็หนาวเนาะ แต่ว่าหมาหน่อยก็นะ ฮ้อนฮ้อน หมาหน่อยก็เลย คนน่ะเลี้ยวไปนอกบ้านมีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย ขาวจากภาคจากพีกเลย ข้อยก็เปิดอัน ความอุ่นนั่นล่ะข้อย ข้อยหนาวพี่น้อง แต่หมาหน่อยเขาฮ้อน พี่น้องเขาฮ้อนหลาย หมาพันธุ์นี้มันฮ้อนน่ะนะ เห่าฮ้องโลดเด้พี่น้อง แต่ว่าเปิดพัดลมให้ฮ้องคักโลด ขี้ฮ้อนเซางาบงาบเขาโลดตัว บ้านก็จัดพอได้แล้วดอกพี่น้อง อือ อือ เขาก็เฮ็ดพื้นนี่ พื้นเขาก็เฮ็ดได้ครึ่งเดียวพี่น้อง อีกห้องนอนก็ห้อง ห้องพ่อใหญ่พอได้เฮ็ดอยู่ ต้องรอเสาร์อาทิตย์ล่ะพี่น้อง อืม ช่วงนี้ก็อยู่กับอันน้องหมาน้องแมวถ่าหั้นนะถ่าวันหยุดพ่อใหญ่ แน่อย่าไปทำตรงนั้นนะ เดี๋ยวแม่จะเอาลงเลย นั่นอ้าย เอ้า อ้าย อ้ายก็สิมานั่งได้บัดนี้ อ้ายก็สิอั่นซ่อมทางอ้ายอยากออกบ้านนะพี่น้อง อ้าย อ้ายส่องหน้าต่าง ไม่ออกหรอกออกแล้วก็ไล่จับกันพี่น้องมือขึ้นเลย อย่าเป็น ถือให้หัว บักน้อยๆหลุดสองรอบพี่น้อง ขนาดมีหัวนะบัดนี้มันมุดใต้ดินใต้ใต้บ้านน่ะพี่น้องมันสิเป็นอัน นี่ตรงอันตรงไม้ที่เป็นไอ้หม่องอันระเบียงหั่นเนาะทั้งใต้ระเบียงหั่นเนาะพี่น้อง มันหมดไปพู้นไปสอดหน้าบ้านพวกเนี่ย สองรอบแค่สิบนาทีไวไวพี่น้องเออ เกียบระทึกอีกบอกเกียบแม่นพอดาหัวอีก ไว้ค่ะเพิ่นว่าอย่าเผลอแม่ว่าซั่นเนาะ เบิ่งมันอย่าเผลอว่าซั่นโอ้ยข่อยก็หนาวให้ให้ข่อยไปยืนเฝ้าหมาอยู่พี่น้องอืม บัดนี้ถ้ามันบ่ออกถ้าแม่บ่ออกไปก็ฮ้องคือเก่าละอ้ายนี่อ้ายอ้ายใหญ่น่ะเฮาก็ต้องออกไปนำมันพี่น้องจังว่าได้ถ่ายคลิปตลอดน่ะออกไปอั่นหิมะยามใดก็บ่ให้เสียเวลาเนาะ ก็ต้องไปถ่ายเว้าให้ฟังเมื่อคืนนี่ว่า เที่ยงคืนบักน้อยๆนั่นรถ จังว่าอันหมาที่เขาเจ้าหายไปนั่นพี่น้อง สัญญาณเตือนว่าอันสัตว์หายน่ะนะ ปีกายนี่ก็หมาพี่น้องเพิ่นเสียสองรอบพู้นมันไปฮอดหน้าปากซอยพุ่นพี่น้องป๊าด คักแน่ไล่นำว่าซั่นมันมันมักหลุดเนาะหมาน้อยส่ำนี่เนาะพี่น้องหลุดตะข่ายแล่นปุ๊ดโลดน่ะ ปะโธ่ว่า มันขุดนะพี่น้องมันขุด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 ไป สุดไปบัดนี้ก็ข้อยสิรู้จักสิบนาทีเด้ข้อยมาเข้าห้องน้ำว่าถ้าแม่อยู่นี่เด้อว่าซั่นเนาะ อืมรอแม่อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่เข้าบ้านแป๊บเดียวว่าซั่น ให้อ้ายอยู่กับอ้ายบัดนี้ข้อยเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวบัดนี้เออข้อยก็สิอั่นเฮ็ดกับข้าวบ่จักหน่อยว่าซั่นบ่ทันได้ตั้งแก๊สซ้ำดอก ได้ยินอ้ายเพิ่นเห่า ข้อยก็เลยแล่นออกไปมันแม่นหยังว่าซั่นไปเบิ่งแล้วว่า เอิ้นหาบักน้อยๆบ่เห็นพี่น้องพู้น อันดุบใดดุบดับใครก็บ่ไปหน้าปากอะไรหน้าปากทางพี่น้องเออมันแล่นนำรถอันแล่นนำรถพ่อมันนะ พ่อมันไถหิมะเนาะเมื่อวานนี่เนาะไอ้ ช่วงแรกนั่นหลุดไปประมาณไอ้ หกโมงแลง บัดนี้อีกเที่ยนึงก็เที่ยงคืนนั่นนะช่วงหกโมงแลงมันแล่นนำก้นพ่อมัน เออพ่อใหญ่ไถอันหิมะนะตื้อตื้อตื้อไปมันก็สิแม่นแล้ว ข้อยกระโดดหัวอันหน้าบ้านที่ว่าเอาอันตะข่ายล้อมไว้น่ะเนาะ เอาไม้ตีระแนงไว้น่ะ ข้อยโดดไปแล้วข้อยก็โอ้ก้นขี้ทางใส่อันหิมะข้อยก็เลยพี่น้องฟ้าวนำหมาย้านหมาเสียนะ ย้านมันแล่นแต่มันใหญ่กว่านี้เฮ้ยเอาบ่ไหวเด้มันตัวใหญ่หมาใหญ่เนาะพี่น้องหมาพันธุ์ใหญ่ ใหญ่คักเด้บักอันนี้น่ะโอ้ยเบิ่งตีนมันติล่ะพี่น้อง ตีนคือหมีเนี่ยพี่น้องหมาอันหมาพันธุ์นี่เนาะหมาขาเป็นงามเนาะเกตพิเรเนียเกตพิเรนีเนาะ ไอ้เขาสิมีอันงามตีนคือหมาธรรมดาแต่ว่าสิมีงามพิเศษอีกสองแง่งเด้พี่น้องสองแง่งสองข้างเลยนี่แหละอันลักษณะพิเศษของหมาชนิดนี้เนาะหมาพันธุ์นี้เนาะ อืมแต่ว่าเขาเป็นมิตรกับแมวกับสัตว์ทั่วไปกับกระรอกกับอีหยังจั่งซี้นะเขาสิหยอกกันหลังบ้านเห็นบ่อันอยู่บ้านหลังเก่าเขาก็หยอกกระรอกก็หยอกไอ้ไอ้พอดซัมเนาะ อืมหนูใหญ่หนูหยังนี่เขาหยอกเบิด เขาก็บ่กัดกันน่ะนะพี่น้อง อืม บ่บ่ทำร้าย ไม่ทำร้ายสัตว์อื่นน่ะนะ อืม เว้าให้ฟังบักขี้ดื้อมันหลุดซั้นดอกพี่น้อง อืม บ่ได้เดะพัดลมต้องจ่อหน้าข้อยเดะอีแม่ เออ จั่งซี้ล่ะ พัดลมต้องจ่อหน้าเป่าหน้าให้เขา ถึงจะนอนได้ไม่งั้นก็ไม่นอน เมื่อคืนก็เอาเข้านอน เอาหมาน้อยเข้านอนในบ่อนพู้นน่ะ ในที่นอนเขาเนาะพี่น้องก็ต้องเป่าพัดลมให้เขาอีกเดะ เอ้ย นอน นอนในห้องเดียวกันนั่นล่ะกับคนพี่น้อง แต่ว่าหั้นคนละเตียงสามเตียงเรียงกันน่ะนะ แมวลงไปข้างล่างแล้วบักจอด บักแจ๊กมาแย่งเอาอันที่นอนแมวพี่น้อง อืม มาเบาะ เบาะแมวมันก็เป็นบักจอด บักจอดเบาะหนึ่งบักแจ๊กเบาะหนึ่งจั่งซี้นะ บัดนี้ข้างล่างแมวเขาอพยพลงไปข้างล่างแล้วชั้นใต้ดินแมวลงไปชั้นใต้ดินหมดแล้ว อืม อันบ่แม่นหยังเดะพี่น้อง เอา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 เก้าเอาโต๊ะเอาเอาอะไรมาวางไว้ระเบียง เอามาวางไว้ใต้หน้าต่างบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเล็บแมวเนี่ยเขาสะกิด พังเบิดพี่น้องเห็นบ่กรอบหน้าต่างกรอบนั่นน่ะข้อยได้ดึงออกเลย อะไรที่จะเป็นแบบยื่นออกมาน่ะไม่ได้แล้วเขาจะขึ้นไปปีนแล้วเขาก็เอาเล็บขูดทำลายเบิดพี่น้อง โซฟาเรือนข้อยนี่บ่มีพี่น้องตั้งแต่เรือนหลังเก่าบ่หลายเทิงงามพร้อม บัดนี้ย้ายมาบ่แม่นบ่สามารถเอามาได้ก็แจกเบิดของดีดีพี่น้องบ่แม่นว่าของถูกๆเด้อไม้แบบราคาดีพวกอันนี้น่ะเนาะ อืม บัดนี้โอ้ยเลี้ยงสัตว์เราก็เลี้ยงเราก็บ่มีอั่น เฟอร์นิเจอร์นิเจอร์บ่มีได้ถ้าเรามักสัตว์เราก็บ่ต้องมีของพวกนั้นนะพี่น้อง บ่ต้องมีของตกแต่งบ้านเพราะว่าเขาทำลาย แม้แต่ต้นคริสต์มาสยังมีบ่ได้พี่น้องเอ้ยห้อยต่องๆแต่งๆนี่บ่ได้เลย <laughs> เขาทำลายเบิดล่ะ แมวเนาะ อืม